นี้จะเป็นวิธีการ create form form for review นะคะ โดยที่เราต้องเป็น journal manager ซะก่อน จากนั้นก็มาที่เมนู workflow workflow เสร็จแล้วมาที่เมนู review เมนูนี้ แล้วก็เลือก review form เนี่ย มันก็จะมีสถานะที่ active อยู่ก็คือมี สองอัน อ่ะ เราออกเอา สองพันยี่สิบสาม ออก แล้วก็เหลือไว้แค่ สองพันยี่สิบห้า แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะแก้ใหม่ ไอตัว ตัวเนี้ย เอาออกไม่ให้มัน active แล้วก็มากด แก้ไม่ได้ เพราะว่าถูกใช้ไปแล้ว ฉะนั้นเราเอามันคืน ถ้าเราจะแก้ใหม่ไม่เราทำไม่ได้เราต้อง create ใหม่ create ใหม่โดยการ copy ของเดิม หรือ อ่ะ การ copy ของเดิมก็อันนี้ copy หรือเราจะสร้างใหม่ก็ได้ การสร้างใหม่ ก็สร้างชื่อว่า อันนี้สมมุติเนาะ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ลบออกให้ test review ได้มาแล้วอยู่ข้างล่าง อ่ะ ทีนี้จะ จะ edit มัน เพื่อที่จะเอาข้อคำถามเข้าไป ข้อคำถามเนี่ย เดี๋ยวจะลองหนึ่ง หนึ่งอัน create new item ข้อคำถามของเขาอย่างเช่นจะถามว่า อันนี้คือคำถาม ต่อไปจะเป็น จะเป็นสิ่งที่เป็น setting ของมัน จะบังคับไหม include the message to author อ่ะ จะให้อันเนี้ย ให้คำตอบ ให้คอมเมนต์อันเนี้ยจาก จาก reviewer ไปสู่ แบบ add แบบ auto อ่ะ ตอนส่งอีเมล ตอนส่งคอมเมนต์ให้ author อ่ะ จะให้อันเนี้ยสามารถ add เข้าไปได้ไหมอ่ะ ก็ติ๊กว่า add ทีนี้รูปแบบของการให้ ให้ข้อเสนอแนะ เป็น เป็นข้อความ เป็นคำเดียว เป็นข้อความ หรือว่าเป็นแบบขยาย เดี๋ยวมา มาดูกัน extend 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 text box แล้วก็ใส่เข้าไป กด save เรามาดูนี่ก็คือผลของการสร้างด้วยด้วยอะไรอ่ะจำไม่ได้แล้ว extend input box มั้งอ่ะอ่ะถ้าจะลองอันอื่น ก็ทำเหมือนกัน คำสั่ง require เนาะต้องกรอก เสร็จแล้วเลือก check box check box you can choose one or more ratio ดีมาก ถ้าไม่เอาก็กดตุ่มกากบาทนี้ ทิ้งไปเสร็จแล้ว มันก็มาดู preview form มันก็จะอารมณ์นี้ อืมเสร็จแล้วนะคะสำหรับการสร้างข้อคำถามไว้สำหรับการประเมินบทความ ก็จะอารมณ์นี้พอเราทำเสร็จปุ๊บรีวิวดูอีกที ไม่มีอะไรแก้ไขก็กดติ้งเพื่อให้เขา active สามารถเรียกไปใช้งานได้ ก็เรียบร้อยตามนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ